สวัสดีครับ Horajarn Channel มหัศจรรย์พลังบวกร้อยล้านชัยชาญเก้ามงคลโหราศาสตร์อินโดจีน คลิปนี้ภูมิใจเสนอเรื่องราวของ ชาวปีนักษัตรมะโรงดูดวงช่วงวันที่ เก้า มิถุนายนถึง แปด กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด ในแง่มุมของการงานการเงินความรัก ดาวเด่นและเรื่องราวอื่นที่น่าสนใจรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ ในเรื่องแรกที่จะมาพูดถึงคือเรื่องของตัวตนของชาวมะโรงนะครับ ชาวงูใหญ่ในช่วงนี้เป็นประเภทแบบ ชอบทำอะไรที่มันตื่นเต้นโลดโผนโจนทะยานนะครับ อาจจะติดแบบกระโดกกระเดกไม่ค่อยเรียบร้อยนักนั่นเอง และบางครั้งก็ดูฟุ่มเฟือยนะครับอารมณ์ค่อนข้างที่จะร้อนนะครับ แต่ว่าไม่เคยเกรงกลัวสิ่งใดๆทั้งสิ้นนะครับมีความกล้าหาญนั่นเองนะครับ แต่ทว่ามักจะ ไม่ชอบทำตามคำสั่งนะครับของผู้ที่มีอำนาจเหนือกว่าคุณนะครับ หรือผู้บังคับบัญชาของคุณนั่นเองนะครับ คุณมีความคิดที่เป็นอิสระในแบบของตัวคุณเองอีกด้วยนะครับ และช่วงนี้มักจะไม่ค่อยชอบที่จะ อยู่กับบ้านนักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าคุณมองว่า อยู่กับบ้านแล้วมันเซ็งมันน่าเบื่อ มันไม่ค่อยมีอะไรที่มัน สร้างสรรค์จรรโลงจิตใจนั่นเองนะครับ แต่ในด้านหนึ่งนะครับ คุณก็ชอบที่จะมีการเปลี่ยนแปลงนู่นเปลี่ยนแปลงนี่อยู่ตลอดเวลาอีกด้วยนะครับ ชอบการเดินทาง แต่ว่าก็มักจะมีข้อเสียนะครับ ก็คือมักจะลวนเลแปรปรวนนะครับ ไปกับสิ่งแวดล้อมรอบข้างได้โดยง่ายนะครับ หากอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดี ก็จะอารมณ์ดี หากอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดี อารมณ์ก็จะบูดเบี้ยวไปด้วยอีกด้วย ในมุมถัดไปเรื่องของภาวะจิตใจของชาวงูใหญ่ในช่วงเวลานี้นะครับ คุณเชื่อในสิ่งลี้ลับ มีความคิดในมุมของตัวเองเป็นอย่างดี ด้านหนึ่งก็รักครอบครัว อยากเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีมากกว่านี้ และอีกด้านหนึ่งก็พะวงเรื่องของที่อยู่อาศัยบ้านเรือนของตัวเองอีกด้วย ในมุมถัดไปเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาวมะโรง ชาวงูใหญ่นั้นนะครับ ปัญหาเนี่ยที่เคยมีเนี่ยได้รับการเยียวยาแก้ไขได้ดีมากเยอะเลยนะครับ ความรักดีขึ้นมาก การเงินของคนรักของคุณก็ดีขึ้นมากอีกด้วยนะครับ คุณมักจะมีโชคด้านความรักในช่วงเวลานี้อย่างชัดเจนอีกด้วยนะครับเรียกได้ว่ามีการปรับพื้นฐานความเข้าอกเข้าใจในเรื่องของความรักมายิ่งขึ้น และมีความเซ็กซี่ในแบบที่คุณต้องการมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะครับ ถือว่าเป็นช่วงความรักความสัมพันธ์ที่มีแนวโน้ม ไปในทิศทางที่ดี โอเคเลยนั่นเอง แล้วความรักความสัมพันธ์ในความปรารถนาที่ชาวมะโรงต้องการคืออะไรล่ะคำตอบก็คือชาวงูใหญ่นั้นต้องการอยากให้ความรักเนี่ยมันดีอย่างต่อเนื่องนะครับ ปรับปรุงข้อด้อยต่างๆแย่ๆออกไปให้หมดนะครับ และเปลี่ยนแปลงไปในทางสร้างสรรค์นะครับ เพื่อให้ความรักมีความ หวานชื่นมากยิ่งขึ้นนั่นเอง มาดูในมุมถัดไปในเรื่องของการงานของชาวปีมะโรง ช่วงนี้ชาวงูใหญ่มักมีปัญหาเริ่มเบื่อหรือขี้เกียจในเรื่องของงานที่ตัวเองทำอยู่นั่นเอง หรือบางครั้งก็เกิดความผิดพลาดนะครับสะเพร่าในการทำงานมากจนเกินเหตุนั่นเอง ฉะนั้นถ้าให้ดีนะครับช่วงนี้ควรจะควบคุมความคิดนะครับให้มีความจดจ่อนะครับต่อสิ่งที่ทำให้มากยิ่งขึ้นนะครับและตัดเรื่องสัพเพเหระหรือไร้สาระออกไปนั่นเอง และช่วงนี้นะครับถ้าเป็นไปได้นะครับควรจะสร้างสรรค์หรือจัดบรรยากาศในการทำงานให้มันดีเพราะว่าบรรยากาศดีๆเนี่ยมันก็จะทำให้คุณมีสมาธิที่ดีในการทำงาน และสามารถสร้างสรรค์ผลงานได้ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมอีกด้วยฉะนั้นนะครับชาวมะโรงนั้นนะครับมักจะมีพื้นฐานที่ดีในการแก้ไขปัญหายากๆเนี่ย รวมถึงมักจะมีจังหวะที่ดีนะครับหรือมีโชคดีเนี่ยในการทำงานร่วมกับเพื่อนฝูงต่างๆเนี่ยได้เป็นอย่างดีนะครับมันจึงทำให้ งานที่เป็นประเภทแบบจู้จี้จุกจิกช่างเลือกเนี่ยหรือเรื่องของเกี่ยวเรื่องของการแก้ไขปัญหาต่างๆเนี่ยถือว่าชาวมะโรงทำได้ดีมากๆนั่นเอง แล้วการงานในความปรารถนาของชาวมะโรงคืออะไรล่ะคำตอบก็คือ คุณต้องการให้จังหวะเวลาในการทำงานเนี่ยมันลงล็อก ถูกจังหวะจากโคนเนี่ย ทำอะไรก็มีการเปลี่ยนผ่านไปทางที่ดี มากยิ่งขึ้น และไม่ว่าจะเจองานยากขนาดไหนก็ตามเนี่ยแต่ขอให้จบแบบสวยหรูนะครับจบแบบดีจบแบบ happy ending นั่นเอง มาดูในมุมถัดไปในเรื่องของการเงิน แน่นอนว่าการเงินในช่วงนี้ของชาวมะโรงนั้นนะครับมักจะมีรายจ่ายออกเยอะมากไปสักหน่อย แต่ถ้าว่าเงินที่ออกไปส่วนใหญ่เนี่ยก็เพราะว่าต้องการช่วยแบ่งเบานะครับแบ่งปันให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ที่ คุณรักนั่นเอง แม้ว่าคุณจะจ่ายออกไปก็จริงนะครับแต่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยก็เป็นการวางแผนของคุณแล้วนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าคุณต้องพยายามปรับเปลี่ยนแปลงปรับปรุงในเรื่องของการใช้จ่ายเงินเนี่ยให้มันเข้าที่ให้มันเข้าทางนะครับ และควบคุม ให้มันอยู่ในกรอบ ของการใช้เงินอย่างสมดุลระหว่างรายรับกับรายจ่ายให้มากที่สุดนั่นเอง เรียกได้ว่าชาวมะโรงนั้นนะครับโดดเด่นในการแบ่งปันจัดสรรผลประโยชน์ได้อย่างลงตัวอีกด้วย ส่วนเรื่องของเงินสดในมือคุณนะครับ การใช้จ่ายของคุณเนี่ยคุณมักใช้จ่ายไปกับเรื่องของการเข้าสังคมนะครับหรือไม่ก็เป็นการช่วยเหลือคุณแฟนของคุณนะครับโดยอาจจะคอยช่วยเหลืออยู่เงียบ หรือช่วยในการประสานงานนะครับเพื่อทำให้การเงินของคุณแฟนของคุณ ดีมากยิ่งขึ้นอีกด้วย แล้วการเงินในความปรารถนาของชาวมะโรงคืออะไรล่ะคำตอบก็คือ คุณอยากให้เงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยที่คุณหามาด้วยความเหนื่อยยากเนี่ย มันช่วยสร้างสรรค์โอกาสดีๆให้กับคนที่คุณรักให้กับครอบครัวของคุณเป็นอย่างดี ทั้งเรื่องของหน้าตาในสังคม และอย่าให้ปัญหาทางการเงินต่างๆเนี่ย ที่มีปัญหามาก่อนหน้านี้ หรือเพิ่งเกิดในช่วงเวลานี้ทุกอย่างให้มันคลี่คลายไปในทางที่ดีมากยิ่งขึ้น และอย่าให้มีอำนาจมืดที่แบบไม่ชอบมาพากลมาทำให้การเงินของคุณมีปัญหานั่นเอง มาดูในมุมถัดไปในเรื่องของภาพลักษณ์ที่สังคมมองคุณ พวกเขามักจะมองชาวมะโรงว่า เป็นพวกที่มีวาจา ที่แบบพูดจาไม่ค่อยเข้าหูใครไม่ค่อยเกรงใจใคร แล้วมักจะอารมณ์ร้อน อยู่กับที่ไม่ค่อยจะเป็นเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้ และผู้หลักผู้ใหญ่ ข้างบ้านเนี่ยไม่ค่อยจะถูกชะตากับคุณอีกด้วยมาดูในมุมถัดไปในเรื่องของโอกาสและโชคลาภของชาวมะโรง โชคลาภของคุณมักจะมาจากการที่คุณ ยอมจ่ายเพื่อคนที่คุณรัก ยอมจ่ายเพื่อให้โอกาสที่ดีกับครอบครัวของคุณอีกทั้งคุณรู้เท่าทันนะครับ และมีความสามารถในการตรวจสอบ ปรับปรุงตัวเองอยู่ตลอดเวลาและมักจะเป็น นักปฏิบัติ และมักจะมองโลกในแง่บวกในแง่ดีอีกด้วย มาดูในมุมถัดไปในเรื่องของดาวเด่นดาวเด่นสำหรับชาวปีนักษัตรมะโรงก็คือเลข แปด และเลข ห้า มาดูในมุมถัดไปในเรื่องของบทสรุปของชาวปีนักษัตรมะโรง เปรียบเลยได้ว่าเป็นพญานาค แม้จะมีอาการหลังเดาะบางก็จริง แต่หากทำงานพวกอาชีพรับราชการหรืองานอาสาเจ้านายเนี่ย ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆนะครับมีโอกาสที่จะได้เป็นใหญ่เป็นโตนะครับส่วนเรื่องของการทำไร่การทำสวนหรือการทำนาเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ พอไปได้ปานกลางนะครับส่วนเรื่องของการค้าขายต่างๆก็พอไปได้เช่นกันนะครับ และสิ่งที่ดีประการหนึ่งก็คือแม้ว่าจะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยหรือมีศัตรูปองร้ายอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรชาวมะโรงได้อีกด้วย จบไปแล้วนะครับสำหรับชาวปีนักษัตรมะโรงดูดวงช่วง เก้า มิถุนายนถึง แปด กรกฎาคม หกเจ็ด หากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งช่อง Horajarn Channel ด้วยนะครับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ